แล้วเรามาต่อกันเลยนะคะ เมื่อเราจบ X ตรงนี้แล้วนะ ให้เราขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วเราก็มาเราไม่ C แล้วนะคะ เราจะ X นะ X คลิกที่กลีบนี้นะคะ X X ไปเรื่อยๆค่ะ X ระหว่างกลีบ แล้วก็ X บนกลีบ X ระหว่างกลีบ ดูด้วยนะคะ อย่าให้งานเขากลับด้านกันนะ X บนกลีบ เนี่ยค่ะ เสียบไปเลยค่ะ X ระหว่างกลีบ ทำไปเรื่อยแบบนี้จนสุดเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปทุกกลีบเลยค่ะ เอ็กได้แบบนี้แล้ว อ่า ก่อนที่เราจะ จะเย็บ ให้เราให้เราหนีบก่อนนะคะ กลีบในเนี่ยกลีบในสามกลีบแรกเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องหนีบ ไม่ต้องหนีบเยอะมากนะคะหนีบเบาๆพอ เดี๋ยวเขาจะอ่อนไปนะคะ ที่การหนีบนะคะเนี่ยถ้าช่วงเขาที่เขาร้อนๆอยู่เนี่ย ให้เราทำนี้ นะคะสวย ฝนตก เห็นไหม อย่างนี้นะคะ กลีบในนี้ไม่ต้องให้แหลมมากก็ได้ค่ะ ถ้าอยากให้ถ้าถ้าเราจะเอาแหลมเนี่ยเราที่เขาร้อนๆอยู่เนี่ยให้เราบีบอย่างนี้นะคะ บีบอย่างนี้เขาจะเขาก็จะแหลม อ่าหนีบอย่างนี้นะคะกลีบในนี้ไม่ต้องหนีบไม่ต้องหนีบนานมาก เดี๋ยวเขาจะอ่อนไป นะคะ สวย อันนี้กลีบใหญ่แล้วนะคะกลีบใหญ่เราจะหนีบนานหน่อย เพื่อที่จะให้เขา มีความบางช่วงที่เขาร้อนอยู่นะคะ ให้เราจัดกลีบอย่างนี้เลยค่ะ ที่เขาร้อนอยู่เนี่ย กำลังร้อนๆเนี่ย อืม นี่นะคะเนี่ย สวย ตอนแรกเรายังไม่ต้องไปจัดกลีบเขานะคะ จัดตอนที่ร้อนๆเนี่ย กลีบเขาจะสวย บีบ เห็นไหมคะสวยนะแบบเนี้ย ชอบจังเลย อืม อืม ตรงไหนเป็นไอ้นี่เราก็จัดใหม่ เห็นไหมตอนแรกเรายังไม่ได้ดึงนะคะมาดึงตอนที่เรากำลังร้อนๆอยู่ เบาๆค่ะทำเบาๆดึงเบาๆ อืม อ๋อป้าลืมบอกไป โค้งเขาลงหน่อยนะคะ โค้งเขาลงหน่อย อันนี้วางงี้ก็ได้ จัดเสร็จแล้วอ่า ตอนเขายังร้อนๆอยู่นะคะ อืม บีบเลี้ยง จัดจัดตอนนี้เขาร้อนๆนะคะ สวยอะ่ะ ฟ้าก็ร้อง เห็นไหมคะเนี่ย ถ้าอยากให้โค้งงอลงก็ทำอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากให้เขางอนขึ้นก็ดัดลงดัดไอ้ดัดขึ้นอย่างนี้ นี่คะสวย ใครเอาไปดัดแปลงเป็น ดอกไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะลักษณะของกลีบเขาสวยดีนะป้าว่า สงสัยต้องหยุดคลิปไปก่อนตอนเย็บต้องเป็นอีกคลิปแล้วมั้งสุกว่าฟ้าร้อง เห็นไหมคะสวย บีบบีบ โค้งโค้งเขาลงหน่อย อืม ถ้าใครอยากให้กลีบโค้งลงนะคะทำอย่างนี้นะ ถ้าใครอยากให้ดัดขึ้นก็อย่างนี้ให้โค้งลงอย่างนี้ อืม ผ่าเขาตอนร้อนๆจัดเขาตอนร้อนๆ อืม น่าไปทำอย่างอื่นได้นะเนี่ย รู้สึกชอบจังเลย นี่นะคะการหนีบ ต่อไปการเย็บ เย็บนี่แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะคะใครจะเย็บแบบไหนก็ได้นะ เดี๋ยวดูของป้า เดี๋ยวดูก่อนถ้าคลิปตัดไปแสดงว่าเสียงฟ้าร้องป้าจะตัดคลิปนะคะ แต่ถ้ายังทำอยู่ก็ ก็ดูกันไป อืม นี่นะ เมื่อกี้เราจบ X ตรงนี้แล้วนะคะ เห็นไหมสามกลีบสุดท้าย สามกลีบสุดท้าย ที่เรา X สีเขียวมา หมุนเข้าหากันอย่างนี้นะคะ นี่นะ ให้เราจิ้มเข็มไปที่ กลีบของ กลีบที่สาม ของชั้นในสุดนะคะ จิ้มเข็มไป C C ผ่านมาค่ะ C มา C มา C เสร็จแล้ว ให้เรา ช้อนไหม วนกลับมาหมุนกลับมาเงี้ยช้อนไหม ช้อนไหมบนหลักนี้นะคะ เนี่ย มาเส้นหนึ่ง ช้อนมา เดี๋ยวก่อนกลีบกลางก็ได้เนี่ย กะให้อยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ เนี่ยมั้ง เนี่ย เสร็จแล้วกลีบแรกของกลีบใหญ่นะคะ นี่นะ ถ้าก็ว่าเราเว้นหนึ่งหลักนะคะเนี่ยเว้นเว้นหนึ่งหลัก แล้วเราก็มา ถักซี อ่า นี่นะคะแล้วเราก็มา ช้อน ช้อนกลีบถัดไป ช้อนใหม่ต้องบนกลีบของไอ้นี่นะคะกลีบในของกลีบเล็กเนี่ยนะ แล้วเราก็มา ดัดกลีบนี้มา จิ้มลงไปเท่ากับเว้นหนึ่งหลักนะคะ C V C C อืมต่อไปกลีบนี้ ช้อนกลับมาเนี่ย ดึงมาเส้นหนึ่ง จิ้มมาตรงไหนก็ได้ค่ะ มีที่ดึงก็ดึงไม่มีที่ดึงก็จิ้มมาตรงนี้ก็ได้อ่า แล้วก็หมุนกลีบสุดท้ายมากลีบเหลืองไอ้กลีบสีเหลืองเนี่ยกลีบใหญ่กลีบสุดท้ายเนี่ยหมุนมา C เราจะทำ C แข่งกับเสียงฟ้า C ได้ไหม อืมได้ C แล้วนะคะอ่า ต่อไป ระหว่างกลีบใหญ่ ช้อนมา แล้วก็หมุนสีเขียว หมุนสีเขียวมา อืม จิ้มไป C อ่า ต่อไปหมุน หมุนระหว่างกลีบจิ้มมา เนี่ย จิ้มยังไงก็ได้อ่าแล้วก็ C C กลีบนี้ อืม สุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด อืม นี่นะคะ นี่นะบนกลีบนี้นะเนี่ย หลักสุดท้ายของเขาเนี่ย C ผ่านมาเลยค่ะ อืม แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บให้อยู่ตรงกลางนิดนึง อืม แบบนี้นะคะ ตัดไหม ตัดไว้ยาวหน่อยนะคะถ้าใครจะร้อยอุบะนะ อืม เสร็จแล้ว เราจัดกลีบเขานะคะ โอ้ยฟ้าร้องแล้วนะอ่าถ้าใครอยากให้ข้างในเนี่ยเขาเป็นกลีบกระพุ้งให้มันแบบอยู่ทรงดี จัดแบบนี้นะคะ เนี่ย วนอย่างเงี้ย แล้วก็เอากาวทาข้างในเนี่ยแล้วก็ติดกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ระหว่างกลีบเนี่ย ก็เอากาวแปะ เพื่อให้กลีบเขาดูแบบอยู่ทรงสวยงามมากขึ้นนะคะ อันนี้อันนี้ยังยังไม่เรียบร้อยดีนะ ถ้าอยากให้เขาแบบกลีบเขาสวยงาม อืมก็ทำอย่างนี้นะคะเนี่ย เหมือนกลีบซ้อนกันนะคะ แล้วก็ยิงกาวตรงปลายๆเนี่ยนิดนึง กาวทาปลายนิดนึงแล้วก็ประกบกันนะคะ อืมใครจะเอาไปลนไฟก่อนก็ได้นะหรือประกบเอ่อประกอบเสร็จแล้วก็เอาไปลนก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ ตรงนี้เสร็จใช่ไหมพอตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย ที่จริงเนี่ยป้าจะเอาไหมสีเหลืองน่ะ มาเย็บตรงนี้อีกทีหนึ่งให้กลีบเขาติดกันนิดนึงข้างบนเนี่ยเอเนี่ยตรงเนี้ย เหมือนตัวนี้ อ่าเนี่ย ป้าจะยิงนิดนึงแต่ถ้าใครไม่เย็บก็ ตอนติดกาวบังคับกลีบเนี่ยอย่างนี้แล้วก็ บังคับกลีบสีเขียวเนี่ย มาแปะอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่นะเนี่ยเอากาว แปะตรงนี้สีเขียวนี้แล้วก็มาแปะนี้ให้ให้สองกลีบเนี่ยเขาติดกัน นี่นะอย่างเงี้ย ป้ารีบหน่อยนะคะเพราะว่าเอ่อฟ้าแรง โอเคนะคะ เนี่ยมา สังเกตเนี่ย ถ้าใครยังไม่ติดถ้าใครยังก็เย็บก่อนนะเย็บเอากาวเอาเอาได้สีเหลืองน่ะมาเย็บ อ่าเดี๋ยวถ้า ยังไง อ่า ก็ลองมาทำดูนะคะ อ่าป้าไม่มีเวลาไม่มีเวลาสอนแล้วเพราะว่าเสียงฟ้ามันร้อง โอเคนะถ้าใครถ้าใครจะไม่เย็บก็ได้นะ นะคะจะแปะกาวเลยก็ได้เนี่ยแต่ก็หมุนให้กลีบเขาสับบ่างกันนิดนึง หมุนยังไงก็ได้ให้เนี่ยเปิด เห็นไหม โอเคนะคะ